การ
จริงไหมพี่ถ้าเข้าวงการใหม่ต้องเจ็บทุกคน
พิสูจน์ แม่หรือพิสูจน์พ่อนะครับ
เจ็บครับแต่ทีเนี้ยแล้ว
หรือแล้วแต่
คณะกรรมการก็จะดูว่าลักษณะเพศผู้นะครับ
แต่บุญวาสนาว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อย อยากจะเลี้ยงควายก็ต้องปลูกหญ้าก่อนที่จะเลี้ยงควาย
ต้องมีความรู้
นะครับ เราต้องผม3 ปีแต่ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์ต้น
ของ ระบบของการให้นมด้วยนะครับ หรือบางตัวนี่ก็อาจจะ
ครับครับ
ๆถามว่ามันใช้อะไรบ้างมัน
โทรมเร็วไปหน่อยก็เป็นไปได้นะครับ
ต้องใช้อะไร มันต้องใช้ทั้งเงิน
บางที ลูกเพิ่งออกมายังไม่เท่าไหร่
ใช่ไหมฮะ แล้วระหว่างทางเนี่ย 3 ปีเนี่ยแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยคุณเจออะไรมาบ้าง
ตัวนี้กำลังออกนะครับปิดประตูครับปิดประตูครับ
คุณก็จะเจอทั้ง สิ่งที่
ถ้าตัวไหนคงสภาพได้ดีนะครับคงสภาพได้ดีแม้กระทั่งเลี้ยงลูก
เหลือบไหลของวงการก็มี หลอกลวงก็มี
เราก็มี
อยู่
เข้ามาหวังหาผลประโยชน์ก็มี
ก็ไม่ซูบไม่ผอม
อันนี้อยู่ที่ควายนาคาเฟ่ครับควายนาคาเฟ่
สากล นะครับรับประทานการหย่าช้าง
วันนี้หมอหมีอยู่ที่ควายนาคาเฟ่นะครับมาพบพี่วิทย์นะครับ
ต้อง ผ่านการประคบประหงม ผ่านการเลี้ยงดูเป็นไปตาม
ซึ่งควายนาคาเฟ่อยู่ที่อุทัยธานีนะครับ
มาตรฐานสายพันธุ์
ครับ
หมอหมีก็ถือว่าโชคดีครับวันนี้มาเจอ
สำหรับในรุ่นนี้นะครับก็ถือว่า
กูรู
ในการ
ก็
ก็ไม่ได้กูรูนี่ก็คือเอาประสบการณ์ที่ว่า
ดูจากลูกนะครับ ลูกก็อาจจะเป็นได้ทั้งเพศผู้และเพศเมีย
เราผ่านมาแล้ว
ครับ
นะครับ
โดนบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องเดินในสนามวงการประกวด
เป็นไปได้ ในเรื่องของการ
จริงไหมพี่ถ้าเข้าวงการใหม่ต้องเจ็บทุกคน
พิสูจน์ แม่หรือพิสูจน์พ่อนะครับ
เจ็บครับ
หรือแล้วแต่
แต่ทีเนี้ยแล้วแต่บุญวาสนาว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อย
คณะกรรมการก็จะดูว่าลักษณะเพศผู้ลักษณะเพศเมีย
เพราะว่าใครเตือนเราก็จะไม่ฟังหรอกเพราะมีแต่คนที่
ที่โดดเด่น ในวัยเด็ก
เขาจะเข้ามาหาเรา
เป็นอย่างไรเพราะว่า
ถูกไหม ผู้รู้พี่เลี้ยงเนี่ยสำคัญไหม
ยังอยู่นะครับโอ้ยที่ออกไปนี่ก็งดงาม
พี่เลี้ยงที่แนะนำว่าเราอย่างไรหรือว่า
สมมุติว่า
สวยนะ
เจอผม
สวยนะทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ครับ
ก็ถือว่า
แต่ว่าเดี๋ยวทางคณะกรรมการก็คงจะ
ผมก็จะพูดอะไรที่ตรงไปตรงมา
ครับ
ดู
แล้วก็พูดจากประสบการณ์ของเรา
นะครับ การดูตัวแม่เลี้ยงลูกนี่ก็อาจจะดูเรื่องของ
พูดจากสิ่งที่เรา ผม3 ปีแต่ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์ต้น
ระบบของการให้นมด้วยนะครับ
ครับ
หรือบางตัวนี่ก็อาจจะโทรมเร็วไปหน่อยก็เป็นไปได้นะครับ
ๆถามว่ามันใช้อะไรบ้างมันต้องใช้อะไร มันต้องใช้ทั้งเงิน
บางที ลูกเพิ่งออกมายังไม่เท่าไหร่
ใช่ไหมฮะ แล้วระหว่างทางเนี่ย 3ปีเนี่ยแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยคุณเจออะไรมาบ้าง
ตัวนี้กำลังออกนะครับปิดประตูครับปิดประตูครับ
คุณก็จะเจอทั้ง สิ่งที่
ถ้าตัวไหนคงสภาพได้ดีนะครับคงสภาพได้ดีแม้กระทั่งเลี้ยงลูก
เหลือบไหลของวงการก็มี หลอกลวงก็มี
เราก็มี
อยู่
เข้ามาหวังหาผลประโยชน์ก็มี
ก็ไม่ซูบไม่ผอม
แต่ทั้งหมดทั้งมันก็อยู่ที่
นมยังสมบูรณ์
อยู่ที่
ตัวของเราด้วย
บางตัวนี่นมเสีย
เราจะรับ
ว่า
ดูแบบไหน
โครงสร้างไป
ใช่เพราะ
คนไหนแบบไหน
นะครับ
สิ่งที่เดินเข้ามาหาเราเนี่ย
นม
ทุกอย่างเนี่ย
บูบี้ไป
มันสวยงามหมดแหละเขาพูดจาดีหมดแหละ
นม จาก 4 หัวเหลือ3หัว
แต่ลับหลังอะมันไม่ใช่ไง
<laughs> อีกหัวหนึ่งหดหายไปเงี้ยแสดงว่าโครงสร้างของระบบน้ำนม
ทีนี้ มันก็อยู่ที่เรานี่แหละว่าเราต้องมีจุดยืนแล้วเราต้องมีความอดทน แล้วเราก็ต้องใช้สมองเราวิเคราะห์
เสียไปเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นองค์ประกอบเดี๋ยวท่านคณะกรรมการจะได้ชี้แจงให้พวกเราได้รับฟังนะครับ
คิดเอง นะฮะควายนาคาเฟ่เนี่ยผ่านมา 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนวิจารณ์นะครับ
ควายที่ถูกซื้อเข้ามาแต่ละตัวเนี่ย
เอาละครับ รอบนี้จะต้องเหลือกี่ตัวอาจารย์
จากคนไม่เคยเป็นควายอะไรเลย
รอบนี้ต้อง
แต่ถือว่าโชคดีที่ว่า
น่าจะ 3ตัวครับ
มาถูกทางมาถูกแนวทาง
เหลือ3 ตัวนะครับเหลือ 3ตัวนะครับเอาละเพราะว่า
ทั้งแม่พันธุ์และพ่อพันธุ์
แล้วตอนนี้
รางวัลเรามีอยู่ 3รางวัล
นโยบายเป้าหมายของควายนาเป็น
นะครับ เหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดง
นโยบายของควายนาคาเฟ่ก็คือ
นะครับเจ้าของฟาร์ม
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์อยู่
นะครับเจ้าของพ่อพันธุ์นะครับมาลุ้นนะครับ
ในสายประกวด
มาลุ้นลูกของท่านนะครับว่า
ที่ส่งลูกออกไปสู่สนามประกวดได้หมด
ท่านจะได้
แล้วเราก็มีแม่พันธุ์ที่เราเพาะออกไป
รางวัลพ่อพันธุ์ยอดเยี่ยมไหมนะครับ
ส่วนลูกของมัน
ซึ่งมีดังต่อไปนี้นะครับที่พ่อพันธุ์ที่ส่งลูกดีนะครับ
ที่เรามีผลิตออกมาบีดออกมา ตัวไหนที่มันพอแบ่งเกษตรกรไปได้
ที่ตอนนี้ยังอยู่ในสนามทั้งหมด7 คู่นะครับมีพ่อที่เกิดจากพ่อกำปั้นนะครับพ่อมังกรหยก
เราก็ให้เขาไปราคาย่อมเยา เช่นอย่างลูกแสนไทยที่ฟาร์มเนี่ย
พ่อปิ๊กบุรีรัมย์
บางคนมาขอ 100,000 บาท
แล้วก็เพชรลำพู
200,000 300,000 เราก็ให้
แล้วก็
เราก็ให้เขาไป เพราะว่าถือว่าอย่างน้อยเนี่ย
ทะเลทองทะเลทองนะครับอาจารย์ครับบึกบุรีรัมย์
เขาได้พันธุกรรมที่ดีไป
ที่ดีเนาะ
นี่มา
โดยที่
สามเลยครับ
เขาไม่ต้องไปเจ็บตัว
ไม่ต้องไปเจ็บตัว
บุรีรัมย์มาเข้ารอบมาทั้งหมด 3 ตัวจากทั้งหมด 7 ตัวนะครับ
อย่างมากเขาเสียแค่ซื้อควายเราไปแสนสองแสนเขาไปเดินสักพักเดี๋ยวเนื้อมันก็ขึ้นมา
ครับ
เนื้อมันขึ้นมา
นะ
หรือมันไม่ขาดทุน
ครับ
เขาก็
แต่ไม่แน่
ไม่
3ตัวสุดท้ายอาจจะหลุดออกไปหมดก็ได้นะ
เราไปที่ไหนเนี่ยก็มีแต่คนเข้ามา ยิ้ม
เพราะ
เพราะฉะนั้น
หาเรา
ฉะนั้นเพชรดีกรีเราสายพันธุ์เพื่อ
รอดูครับรอดู
ถูกครับ เรา ตั้งมั่นอยู่ในควายงามนะจะปรับเราต้องปรับให้ใหญ่และงามนะฮะ
ครับ
จะเห็นชัดนะครับว่าลูกแต่ละตัวเนี่ยแม้ว่าจะเพิ่งเกิดมานะครับหลายตัวยังโอ้โหลักษณะควายไทยอัตลักษณ์ควายไทยออกมาโดดเด่นมากนะครับ
ปรับให้รูปร่างมัน smooth เพราะว่ากรรมการกรมปศุสัตว์เขา ต้องดูทั้งความงามและความ smooth ได้ทั้งเนื้อนะฮะ เราอย่าลืมว่าการเลี้ยงควายสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยมันก็จะต้องจบด้วยที่เนื้อ
ลักษณะตาแต้มแก้มจ้ำถุงเท้าขาวชัดเจนมากอ่องคอ
อัตรา
อ่า
โอ้โห
การแลกเนื้อ
ใช่ใช่ครับอัตราการแลกเนื้อ
มองไปที่ลูกนะครับวันนี้นะครับหลายตัวที่สุดยอด
เพราะฉะนั้น ในเมื่อมันมีโครงสร้างที่ดีแล้วมันก็ต้องมีเนื้อด้วยประกอบกัน
นะครับ เรียกว่าเป็น อนาคตควายเงินแสนเงินล้านแน่นอนนะครับแต่ละตัวที่
นะครับ เราถึงจะเข้าสนามเพราะรางวัลแชมป์หรือแกรนด์แชมป์มันมีแค่หนึ่งเดียวแล้วเราจะต้องต่อสู้กับทั้งทั่วประเทศเราจะต้องบีด
ยังอยู่ในสนามนี้นะครับ ก็มีทั้งตัวผู้และตัวเมียเนาะที่มีลูก
ออกมา
แค่
นะครับ
เพราะว่าการเดินทางมามันมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ก็จะเห็นชัดนะ
ใช่ใช่ ขนาดผมอยู่พยัคฆ์
ฮะ
รุ่นลูกก็ที่เหลืออยู่ใน
80 โลผมยังเมื่อคืน
ไอ้นี่
สนามก็
ยังเหนื่อยเลย
อุทัยธานี
วัยไล่เลี่ยกันนะครับวัยไล่เลี่ยกันนะ
มาทิ้งหมดค่าใช้จ่าย
เมื่อคืน
ก็
เมื่อคืน
อยู่ระหว่าง 3-4 เดือน 2-3 เดือน
ผมออกจากพยัคฆ์มา
ครับ
5 เดือนนะ
ทุ่ม
ครับ
ทุ่มกว่า
ไม่เกินนี้
ฮะ
มาถึงนี่สองทุ่ม
มั้งนะครับ
ครับ
ครึ่ง
ครับ
ไม่เกิน 3 เดือน 5เดือน
ควายตื่นสนามลงมันวิ่งอ่ะโหแบบ
ก็
ก็เลย
ไฟมันตื่น
ควายมันตื่นเลยแล้วนิ่งแล้ว
นะครับ
กำลังเรียกว่า
ก็เลย ไปละ
มันก็จะเป็นประสบการณ์ของเรานะครับ
ลองดู <laughs> ประสบการณ์
แล้วก็คือ
กำลังฝึกกินหญ้าแล้วล่ะ
พอเรามาแล้วเราก็ได้อันดับแรกคือเราอาจจะมาแล้วไม่ได้รับชัยชนะเราก็ไม่เป็นไรแต่เราได้
ใช่ไหม เริ่มพึ่งพาตัวเองแล้วจากที่
ประสบการณ์จากคนที่เขาชนะหรือว่าเขาเลี้ยงควายมานานๆ
พึ่งพาคุณแม่มาตลอดในเรื่องของการกินนม นะ
แล้วเขาก็
เขาเรียกว่ากระเพาะสี่กระเพาะเนี่ยจะเริ่มรับหญ้าได้แล้ว
ประสบความสำเร็จหรือคนที่ อย่างผมเนี่ยเลี้ยงควายมาน้อย
ทดสอบ
แต่ถือว่าขึ้นมาสู่แนวหน้า
วัวบางตัวควายบางตัวที่เกิดมาใหม่เนี่ยกินหญ้าเข้าไป
มันก็ต้องมีวิธีการว่า เขาคิดยังไงอ่ะเขาทำยังไงเขาถึงขึ้นมาได้
ถ่ายออกมายังเป็นหญ้าอยู่นะ
เพราะเขา เห็นเขากรอกอาหารแล้วสื่อสารเรา
เขาเรียกว่ายังไม่มีการหมัก นะครับ
ก็รู้ว่า
ระบบกรอกอาหารเราไม่ใช้
จุลินทรีย์ในกระเพาะยังไม่พัฒนา
เราใช้ป้อนเอา
เพราะฉะนั้นก็
เห็น เฮ้ยเรามานั่งนึกคนนะถ้าอ้วนมากมันปุ๊บ
วัยขนาดนี้ก็เห็นหญ้าก็กินแล้วล่ะ
เราก็
นะครับ
ใช่เราไม่เราป้อนให้มันเพื่ออะไรเพื่อให้สวาบมันเต็ม
อย่างน้อยมันได้เคี้ยวเอื้องมันได้อะไรบ้างมัน
ใช่ครับเพราะว่าในนั้นมันมีกระเพาะหมักที่มันที่จะเอาหมักมาเคี้ยวเอื้อง
ได้ เออ เออ ขย้อนลงมาฮะ
ใช่ครับ
ก
การที่
็
ก็อยู่ที่การเลี้ยงดูด้วยนะครับเขาเรียกว่าน้ำเลี้ยงเนาะ
ทำให้อ้วนเนี่ยมันก็แค่ ให้ดูรูปร่างเต็มแล้วแต่เราควายรูปร่างเต็มอ้วนเนี่ยมันต้องมีกล้ามเนื้อเหมือนคนนะฮะ
เหมือนนักมวยนี่แหละ นักมวยฝีมือดีน้ำเลี้ยงต้องดี
เออไม่ใช่ตูตามาเดินได้ไหม
นะ
ใช่ครับ มันต้องมีกล้ามเนื้อด้วย
ปัจจุบันก็ไม่เพียงพอ
เราเลี้ยงควายเนี่ย
การออกมากนะ
การจะขายควายสักตัวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้เราจะขายได้
เป็นดินธรรมชาติอย่างเงี้ยมีหญ้าเล็กน้อยนี่โอ้โหควายชอบนะครับ
ปีหนึ่งเราอาจจะขายได้ตัวหนึ่ง หรืออาจจะไม่ขายไม่ได้เลยก็ได้แต่เราต้องมีค่าใช้จ่ายทุกวันหนึ่งค่าคนงาน
คนงาน
หรือไม่เราก็ต้องไปทำเองค่า
ทีมงานก็จะ
ค่า
เลี้ยงดูต่างๆเพราะฉะนั้น
ในเรื่องของ
ค่า
น่ะ
การ
ค่ายาค่า
จัดเก็บ
ใช่ค่า
วัคซีน
มูล
หมออะไรต่างๆนะครับเพราะงั้นนะถ้าอย่างควายนาคาเฟ่บิ๊กพับโลเนี่ยมีควายเป็นจุดยืน
หรือขี้ควายที่ออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะไม่เห็นว่ามีแปดเปื้อนเลยนะครับ
แต่เราจะไม่เอารายได้จากควายมาเป็นจุดยืน
ก็ ถือว่าเป็นสนามที่สมพระเกียรติ
ที่ร้านจึงมีร้านกาแฟเล็กๆ
ครับครับ
ใครก็สามารถทำได้อยู่ที่บ้านตัวเองสร้างร้านกาแฟขึ้นมาเล็กๆขายได้แก้วสองแก้ว
ถ้วยพระราชทาน นะครับ เพราะว่าภาพลักษณ์ที่ออกมาจากการประกวด
แก้ว
อ่า
นะครับ
ก็โอเคแล้วนั่นคือมาจากการที่เขาอยากจะมาเที่ยวหาดูควาย
ที่มาจากภาพถ่ายก็ดีนะทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว
สองหลังจากนั้นเราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรของเราขึ้นมาเช่นคุณจะทำนู่นทำนี่
ก็จะบ่งบอกถึง ความเป็นมาตรฐาน
ของครูวิทย์
อย่าง
ใน
มีอะไรบ้าง
นี่
การจัดประกวด นะครับ
อันนี้เป็น
อันนี้คืออาหารเสริมของควายเราก็ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับควาย
เพราะว่าการประกวดสัตว์นั้นเนี่ย มีมาตรฐานอยู่
โดยที่ไม่ต้องไปหวังว่าเราจะต้องขายควาย
5 ประการนะครับ
ขายควายอย่างเดียว
เพื่อมาเลี้ยงเรา แต่เราก็ทำอย่างอื่นที่ประกอบกับควายขึ้นมาทำ
มาตรฐานที่หนึ่งก็คือผู้จัด
เพราะถ้าเราไม่ทำเราก็ต้องซื้อเขาอยู่ดี <laughs> หรือว่า
ต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดสถานที่
เราไม่ทำเราก็ซื้อเขาอยู่ดีอะไรที่เราว่าใช้แล้วดีเราก็ทำ
ไม่ว่าจะเป็นเวทีสถานที่
เพราะเราใช้เองเนี้ย
ใช้เอง
ใครก็สามารถฟาร์มไหนก็สามารถทำได้เกษตรกรสามารถจะว่า
มีทั้งที่พักควาย ที่พัก
ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้
ก่อนเข้าสนาม
อาจจะเอาขี้ควายของมามูลควายมาอัดเป็นปุ๋ยเป็นแบรนด์ของตัวเอง
ที่ให้น้ำให้อาหารที่อาบน้ำ
แบรนด์
รวมทั้ง
เราก็สามารถจะ
ปุ๋ยอัดแท่งใช่ไหม
ขายใช่ทุกคนมีโรงงานอยู่แล้ว
สถานที่สำหรับเจ้าของควาย
อย่าไปหวังว่าเอ๊ะเราจะขายควายตัวนี้ได้เท่านั้นเท่านี้ไม่อย่าไปหวังหาอะไรที่มันประกอบกับควายไปขาย
ที่อยู่ที่กิน ที่ควาย ต้องครบถ้วนนะครับอันนี้ก็
อ่ะฮะนี่คือแนวทางการเลี้ยง
อยู่ที่ผู้จัด
เนี่ยเขาเรียกว่าไม่มองเรื่องควายเดียว
ควาย ทีนี้
มาตรฐานที่สองต้องเกิด
มันมี
ใช่
หลายอย่างที่มาเสริม
มาจาก
ใช่อะไร
เรื่อง
เป็น
ที่มันประกอบกับควาย
กระบวนการ ก็ต้องมีความรู้นะครับเรื่องของการ
brand marketing ควายนาคาเฟ่
ใช่ครับใช่ครับ
แบ่งรุ่นก็ดี
เราจะขายกาแฟได้ร้านเรา
นะครับ ในการที่จะ
ร้านกาแฟของควายนาร้านกาแฟของหมอหมี
การลงทะเบียน
เออ
ล่วงหน้าการลงทะเบียน
ก็มากินแก้วสองแก้ว เราไม่ต้องขายควาย
มันความสุขระหว่างทางจะสำคัญกว่า
ที่ ทันเหตุการณ์
ใช่ครับ
ผลผลิตออกมาก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
<laughs> ถ้าจะมองแต่เป้าหมายเดียวความสุขระหว่างทางคุณไม่
อย่าไปมองว่าวันนี้ซื้อควายมาล้านหนึ่งพรุ่งนี้จะต้องขายได้ 2 ล้าน
สูจิบัตร การลงทะเบียนที่จะมอบให้ทางฝ่ายพิธีกรโฆษก
อย่าไปมองมัน เพราะมันคือระยะยาว
อันนี้ก็จะสอดรับกัน
ธุรกิจนะถ้าคิดจะทำอะไรคิดเรื่องเงินก่อนเหนื่อยเลยนะ
รวมทั้งการจัดอุปกรณ์
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
ถ้วยรางวัลต่างๆให้เป็นไปตามมาตรฐาน
ผมเลี้ยงควายผมไม่เคยคิดเรื่องเงิน ผมสร้างควายนาคาเฟ่มาผมไม่ได้มองว่า ผมจะต้องมานั่งขายควาย
สีของถ้วยรางวัลก็ดี
ผมก็สร้างมาด้วยความรักและความสุข
สีริบบิ้นอันนี้เขาเรียกว่ากระบวนการจัด
หลังจากนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยตามกันมาเอง
อันนี้มาตรฐานที่สอง
นี่คือควายนาคาเฟ่
มาตรฐานที่สาม
ครับ
เพราะว่า
ตัวควายก็ต้องได้ฐานสำคัญ
มาขอความรู้ขอ
ควายที่
แนวทางนะครับสำหรับ
เข้าสู่สนามประกวด
เกษตรกรผู้อยากเข้าวงการควายนะครับ
จะต้องเป็นควายลักษณะยังไงโครงสร้างเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไง
ก็ได้ ไอเดียได้ความรู้ไปเยอะนะครับ
อัตลักษณ์เป็นยังไง
ครับ
ก็ลองดูครับพิจารณาจากที่พี่วิทย์พูดนะครับว่า
อันนี้เขาเรียกมาตรฐานควาย มาตรฐานที่สี่
เราจะเดินทางไปไหน
มาตรฐานเจ้าของควาย
เดินทางคนที่ทำถูกต้องครับจะไม่ผิดพลาด
เจ้าของ
<laughs> ใช่
ใช่เร
ควายก็ต้องมีความรู้
พี่วิทย์
าเดินทางให้ถูกวิเคราะห์ให้ดีศึกษาให้ดีก่อนที่เราจะลงมือทำเช่นอยากจะเลี้ยงควายก็ต้องปลูกหญ้าก่อนที่จะเลี้ยงควาย
ต้องรู้อุดมทฤษฎี ต้องรู้ในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์นะครับ ต้องมีความรู้
นะครับ เราต้องมีแหล่งอาหารก่อน
ต้องรู้กฎกติกามารยาท
ครับ
ไม่งั้นเราซื้อควายเราก็ต้องไปซื้อหญ้า
ของการจัดประกวด
ผม
มันก็เลยเป็นค่าใช้จ่าย
คำว่ากฎกติกามารยาทเนี่ย
ครั้งที่แล้ว ปีที่แล้ว
ทั้งในสนามนอกสนาม
ข้าวโพด หญ้าก็ไม่มีข้าวโพดสับหญ้าแพงละหูมันกินแบบ
ทั้ง ไปออกเฟซบุ๊กไปออกไลน์ไปออกกลุ่มด่าคนโน้นด่าคนนี้นี่เขาเรียกมาตรฐาน
ใช่ทุกวันนี้ควายนาคาเฟ่เนี่ย ก็ยังซื้ออยู่นะครับไม่ใช่ว่านั่งสอนเขาแล้วตัวเองไม่ซื้อ
นะครับ มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอันนี้คือมาตรฐานของเจ้าของ
ด้วยความที่เราไม่ได้คำนึงถึงตอนที่ เรามีจำนวนปริมาณควายที่ 100ถึง200ต่อให้ตอนนี้เราปรับจากควาย200 มาเหลือ 100มันก็ยังไม่เพียงพอต่อแปลงหญ้า
และสุดท้ายมาตรฐานสุดท้ายคือ
เพราะเนื่องจากสภาพอากาศมันอาจจะแล้งฝนไม่ตก
เจ้าของจะรวมผู้จูงด้วยนะครับผู้
น้ำ
หญ้า
จูงด้วย
ท่วมตัดไม่ได้
ไม่ดี น้ำท่วมใช่ครับ
รวมผู้จูง
ก็อย่างที่ตอนนี้
จูงก็ต้องจูงเป็น
ที่ฟาร์มผม
นะครับจับท่าเป็นยืนในตำแหน่งที่เหมาะสม
มีปัญหาคือ 2 อาทิตย์นี้
ไม่บดบัง
ตัดหญ้าไม่ได้
ครับ อันนี้มันคือ
กรรมการ
เพราะ
มันเรา
นะครับ
น้ำท่วม
คาดการณ์ไม่ได้
กรรมการเดินไปตรงไหนก็ต้อง
<laughs> น้ำท่วม ต้องปล่อย
จ้องกรรมการอยู่ตลอด
อาหารสัตว์ไม่มี ทีนี้อาหารสัตว์ไม่มีทำไงเราต้องซื้อ
ว่าเราควรจะยืนยังไง จับท่าควายเป็น
ทีนี้ทำไงต้องควักเงินเดือนสมมติว่าเราเป็นตำรวจ
ยืนแบบนี้ควายตูดรีบยืนแบบนี้ควายหลังแอ่น
เราเงินเดือนก็น้อยอยู่แล้ว เราก็ต้องควักมาเพื่อเลี้ยงดูลูกน้องเลี้ยงตัวควายอีกถูกไหมฮะ
ต้อง คนจูงควายต้องเป็น
ครับ
ผมจึงบอกว่าอย่าไปมองตัวควายเป็นหลักเราต้องมีอาชีพเสริมของมันที่ประกอบกับควาย
นะ ถ้ามันหลังแอ่นปุ๊บก็ขยับนิดขยับหน่อย นะนี่เขาเรียกมาตรฐานของ
อันดับแรกคุณเลี้ยงควายคุณ
สุดท้ายจริงๆก็คือมาตรฐานผู้ตัดสินครับ
ขี้ควายก็ขายได้หรือจะคุณไปปลูกไปใส่หญ้า
ใช่ ถูกต้องครับ
ขายหญ้าอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
มาตรฐานของกรรมการตัดสินครับ
เอาขี้ควายไปทำปุ๋ยก็ได้ เราก็
ทิศทางของการประกวดตัดสิน
สร้างแบรนด์ของตัวเอง ใครก็สร้างได้ทุกคนในเมื่อทุก
ก็เป็นไปตามทิศทางที่ได้มีการกำหนดไว้
คนคิดเรื่องแบบนี้แล้วฮะว่า สามารถจะเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ มันจะต่อยอดโดยที่ไม่ต้องไปมองถึงว่าฉันจะต้องขายควายได้เท่านั้นนะเท่านี้นะ
ที่เป็นมาตรฐาน หลักๆก็คือว่ากรรมการตัดสินต้องผ่านกา อบรม
นะครับมันก็จะเป็นความสุขขึ้น
โอเค
นะครับ
โอเค
ได้
การอบรม
ครับ
นิดได้หน่อยก็ยังดีนะ
กรรมการตัดสินก็จะมีหนึ่งเรื่องจริยธรรม
เข้า ถ้าจะคิดจะเข้าวงการนี้ก็
ทำอย่างไรโรคจะไม่ติดเบียนกรรมการ
เข้าครับ แต่เข้าให้ถูกต้อง
เอาขี้ควายเนี่ยไปปลูกในแปลงผักแล้วก็ตัดผัก
อันที่สองคุณสมบัติ
เออ
ไปขายมันก็ได้ตังค์เร็วนะดี
ของกรรมการ
เออ
กว่าไปได้ไป
ในวันนะน้ำเลี้ยงต้อง
มันถึงจะถูก
ก็
มีวิทยาศาสตร์การ
ต้อง
ได้ไอเดียความรู้เยอะมากครับจากพี่วิทย์ขอบคุณมากพี่วิทย์
กีฬาดีด้วย ถูกไหมครับ ต้องเอาทางด้านวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย
สวัสดีครับ